สวัสดีจ้า วันนี้ ตอนนี้ดิ ตอนนี้ถึงที่ อะไรนะ พีโมเฟียซ่าแล้ว ดูบรรยากาศรอบๆนะ เรามีตั๋ว ขอตั๋วหน่อยจ้า นี่ ตั๋วเรานะ หักหางตั๋วเพื่อที่จะไปให้อาหารตัวอะไร เดี๋ยวพาไปดูกัน แต่ตอนเนี้ยพาดูบรรยากาศรอบๆก่อน ดูด้านหลังสิ ข้างหลัง ข้างหลัง บรรยากาศดีเวอร์ เสียอย่างเดียว นิดเดียวเลย แดดร้อนมาก ไป เดี๋ยวไปข้างในกันเลย ตอนนี้เราเดินมาถึงด้านในแล้วนะ หน้าตาอาจจะไม่ค่อย enjoy เท่าไหร่เพราะมันร้อน
แดดร้อนเหรอคะพี่
ดูเหงื่อสิ เป็นเม็ดๆเลยเนี่ย เนี่ยนะ เดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆ สวยนะ สวยเลย เดี๋ยวเราจะไปข้างในละ ไปอีก ไป ไปกัน และแล้วเราก็ถึงแล้ว สัตว์เลี้ยงของเรา เดี๋ยวเอาหางบัตรไปแลกหญ้า ได้มาแล้ว
ไป
ไป ทุกคนว่าหน้าเหมือนเราไหมอะ ไม่ได้มูลลี่น้องนั่นน่ะ
ไป
ไป แล้วเราก็ถึงลาแล้ว
ลาเลย ลาแล้ว
ลาให้จากที่ ลาก่อน
ไปให้น้องเถอะ กูแยกไม่ออกอันไหนลาอันไหนคน
回味無窮啊！
อ่ะ คือ
และแล้วก็ขออนุญาตบอกลาก่อนนะ ลา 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 อ่ะ
ลาไม่ฟัง
ลาไม่ฟัง
ลาไปแล้ว ลาก่อน
ลาก่อนนะ บาย
กลับแล้ว
บาย